สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยเรื่องหัวแร้งกันหน่อยนะครับ หัวแร้งที่ช่างบู้ใช้ก็มีอยู่2ตัว2ขนาดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแร้งด้ามไม้300วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปืนแบบกดแช่150วัตต์นะครับ ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายว่าการใช้งานข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับ ตัวเอาเป็นตัวนี้ก่อน ตัวนี้150วัตต์ก็คือเวลาใช้งานต้องกดแช่นะครับไม่ใช่กดปล่อยกดปล่อยนะครับกดแช่ ร้อนเร็วครับ นี่ใช้งานสะดวกรวดเร็วร้อนเร็ว ตะกั่วที่ใช้ก็ถ้า ควรที่เหมาะสมควรจะเป็นตะกั่วเส้นเล็กนะครับตะกั่วม้วนเส้นเล็กนะครับ แต่ตัวนี้ช่างบู้ใช้เป็นตะกั่วเส้นใหญ่เพราะว่าใช้ทั้ง300วัตต์นะครับก็เลยใช้เส้นใหญ่ เวลาปาดตะกั่วถ้าเป็นเส้นใหญ่ก็ปาดตรงปลายนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สะดวกรวดเร็วจะร้อนเร็วนะครับถ้าเป็นตัวนี้ครับ ถ้าเป็นตัว300วัตต์ช้าครับประมาณ10 ถึง 15 นาทีครับถึงใช้งานได้ นี่นะครับปาดตรงปลายนะครับไม่ใช่ว่าเอามาจิ้มตรงนี้ทำไมมันไม่ละลาย มันไม่ละลายนะครับความร้อนมันไม่ถึงครับต้องปาดเอาตะกั่วตรงปลายนะครับ นี่ครับ ใช้งานจุดเล็กๆสะดวกรวดเร็ว body ทนร้อนครับไม่ละลายนะครับแต่ไม่ทนการตกหล่นครับแตกแน่นอน ปลายหัวแร้งก็มีจำหน่าย ตลาดทั่วไปครับใน Lazada ก็มีครับสั่งกันได้ ไอ้ body ถ้าแตกหล่นก็ทักหาช่างบู้ได้หลอดไฟก็เดี๋ยวหาให้ ไอ้นี้มาแนะนำเพื่อนช่างนะครับ ก็ไม่ได้เอามาขายประจำ สนใจก็ทักหาช่างบู้แล้วกัน อย่างตัวนี้300วัตต์ ข้อเสียก็คือเอาไปใช้เนี่ย ถ้าเราไม่ระวัง เวลาร้อนๆตกหล่นหรือว่าวางแรงกระแทกขาดเร็วครับพวกนี้ขาดเร็ว แต่ของช่างบู้หัวหนึ่งใช้เป็นปีครับไม่ขาดเพราะว่าใช้ถนอมค่อยๆวางใช้มือเดียวครับ ไม่ใช่ ใช้แล้วโยนใช้แล้วโยนมันไม่ทนครับไม่ทนแน่นอน บัดกรีที 2-3 ชั่วโมงเสียบแช่เลยนะครับของช่างบู้บัดกรีทุ่นสตาร์ทยาวๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับ บัดกรีสายทานสตาร์ทที่เป็นเส้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็จุดใหญ่ๆนะครับ บัดกรีหัวคอมทุ่นสตาร์ทอะไรประมาณนี้ครับ ก็ที่ช่างบู้ใช้อยู่นะครับจุดถ้าเป็นงานประเภทอื่นหล่อขั้วแบตอะไรพวกนี้ช่างบู้ยังไม่เคยลองนะครับต้องไปลองกันเองนะครับเรื่องประกันไม่มีนะครับไม่มีประกัน ก็คือถ้าเราเอาไปแล้วเสียบใช้ไม่ได้ เคลมให้ครับแต่ถ้าเอาไปแล้วใช้สักพัก มีปัญหา อันนี้ไม่มีประกันครับถ้าขาดมาไม่มีประกันโอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับ ใช้ดีก็บอกต่อกันไปนะครับ โอเคนะครับไปแล้วครับ